แล้วก็พี่มีฝาปิดปิดหน้ากล้องอยู่ไงแต่ถ้าแบบมันเอาไว้ไว้ดูอ่ะเผื่อมีคนแบบแอบดูเราตอน
โอ
นั่งเล่น้เกม
ป่าลงไป
อืม
โอ้ยเล่นยากผมเลย ล็อกเครื่อง
พี่เอากลัวใครไปแอบดูอ่ะ
เกิดเพื่อน
พี่เกิดขวาพี่เกิดขวาบนนะ ไม่ใช่ดิพี่เกิดซ้ายบนพี่เกิดซ้ายบนเลย
เอาเปิด ขวาล่าง
โอ้โหเหี้ยเอ้ยโล่งจังวะ
เป็นง่ายซะด้วยปิดเพลงแบบ
ปิดไป พี่ปั่นซ้ายกลาง ปั่นซ้ายกลางเข้าไปขวาบน
โอ้โหเจอกูไอสัตว์เฮียอะไรเนี่ย
โชคดีจ้ะ
มันได้มันได้ยินเสียงปั่นไฟเออดิ้งไปตรงเลย มันจะมีรีชาร์จไปนะเจ๊
อืม
ไม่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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูต้องจูเก่งว่ะ
แท็บไปก่อน
ดูแถว
ไม่ใช่ดูแท็บหรอกกูนั้น
เฮียอะไรครับเนี่ย
สี่รอบแล้ว
เกินแล้ว
กูเดินชิวๆของกูอยู่ไอ้เฮียอยู่ดี
มีโลนมีมีโลนนะเจนะ
อือฮึ
มาพี่
ไป เพื่อนต้องเข้าช่วยกูอะอยู่ใกล้สุดอะ
เล่นเอง
เพื่อนไอ้เฮีย โหเจอยู่อย่างไกลไอ้ไอ้เฮียแทนที่เพื่อนคนนี้มันจะเข้าช่วยกูก่อน
ทันปะ
ทันทันได้ได้ได้เพื่อนเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนมึงปั่นเลยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมาช่วยนะ กูขอเปิดกล่องเป็นเหมือนกัน
กลับมากลับมา
ไม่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 ไล่กูอยู่
อ๋อเพื่อนมึงช่วยดิไอ้เหี้ยมึง หิว
อุ้ยเดินติดเดินติด
กูแค่เราเทมธรรมดาสองอันนะ
ตรงนี้กูหนึ่งอันแต่ยังไม่แค่ไม่ได้เอาเล่น
รอก่อน
เดี๋ยวปั่นเครื่องไอ้เหี้ยมันมีแฮกรูนเนี่ย
ปั่นเลยรีบปั่นเลยรีบปั่นเลย ก่อนจะเดินพี่เอาจะเดินขายรีบปั่นให้เสร็จกันหนึ่งเครื่อง
เฮ้ย
เอายูอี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 พี่รอดละโอ้ยเฮียเอ้ยมึงจะวิ่งฉีกมาทางนี้ทำเพื่ออะไร
ล้ม
เฮ้ยพี่เจอรถไฟว่ะ
ยังยัง
แค่เลย
ไอ้เฮียกูจู้มาไว้ยินเสียงโทเทมกูกูบอกว่ากูเจอแล้วแต่ตากูไม่มองโทเทมเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เสียงมันฟ้องอ่ะรออะไรได้
เออเสียงมันบอกอ่ะทำไงอ่ะ
เอ้ยเพื่อนก็จูได้อยู่นะ
ได้ได้เล่นง่ายเล่นง่ายเลยนี่เสียหลอก
แต่ก็จูไม่ได้
หลอกง่ายหลอกง่าย
อืมไม่ได้เนิร์ดกูเล่นไม่ได้
ย้าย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 
เนิร์ดกูกะระยะมันไม่ถูกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกะเลยเดินไปเรื่อยๆเลย
แล้วต้องกะแล้วต้องกะมันแค่วิ่งอ้อม
เจวันหลังไม่ต้องชมคนอื่นเลยนะเจนะ
วิ่งวนไปเรื่อย
ไม่รู้อ่ะ แต่เนิร์ดกูไม่ค่อยถูกอ่ะ
แต่มันก็ไม่เป็นเหมือนครั้งก่อนป่ะครั้งก่อนชมปุ๊บลมปัดอะไรก็ไม่เอา
อืม อันนี้ก็ไม่เอา
แผนตรงกูเลยวะ
แขนใกล้ดีแล้ว
มึงไม่เสร็จสักเครื่องอันนี้ก็ไม่เอา
ไม่เสร็จวะ โอ้โหไอสัตว์ฟันมั่วๆจ้า
เห็นกูก๊อตรอซ้ำเครื่องนี้
ได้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 
เจดึงได้ปะ
ขอป่าขั้นนี้เสร็จอะเก้าสิบละเก้าห้าละ
โอเค
ไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวพี่ดึงเองพี่ดึงเองพี่ดึงเอง เอาเสร็จ
สัตว์ไม่เสร็จว่ะเครื่องไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยให้เจซ้ำ
ก็จะล้มมันฟ้าไปไกล
โอ้โห สัตว์เกลียดเลยเนื้อเนี่ย
เจฉีกเหรอเจฉีกเหรอเออซ้ำเลย
ทำนี่ทำเครื่องนี้
เสร็จปะ โอ้ยแฮกรูนสามไอ้สัตว์
แขวน
ไม่ทัน
อย่างชอบเลย
พี่ยังไม่โดนแขวนได้อยู่ แต่ก้อนจะตายแล้วเลยเล่นยากนะถ้าไม่เสร็จเครื่องนึง เจลากไป
แกโดนอีกวะ
โดนอีกจริงเหรอ เพื่อนไปดึง
ไว้วิ่งติดไว้
เสร็จอีกเครื่องนึงก่อนไอ้เจโดนโดนล้มอ่ะ เร็วเร็วเร็ว
กลับ มันรู้ว่าก๊อตเอาเอาเอาง่ายมันเลยกลับไปเอาก๊อต
ปล่อยเพื่อนปล่อย
วิ่งติด
แต่เด้อ
ตอนนั้นเสร็จปะ
กลับนะกลับกลับกลับไปเครื่องกลับไปเครื่องกลับไปเครื่อง
เสร็จ
เจไปปั่นเครื่องอื่นเลย
ต้องเปิดเครื่องอื่นแล้วไหนเฮียแม่งไอ้นี่ฮะ
หวงจัดเลย
อืม
โดนหนึ่ง ไปปั่นเครื่องเปิดเครื่องเปิดเครื่อง เสียงแหบเจ
โอเค
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เราฮิวก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ผมมีเก้าเก้าดิเฟรน
โอเคโอเคเออ อันเครื่องเงินเลยเสียเวลาใช่ไหม
กูกลับมาปั่นเครื่องเดิมแล้วไหนเฮีย
นี่มีทานาเนี่ย
ไม่ได้
เอาให้เสร็จนะ
ดีไม่มีธนา
มีไดฮาร์ดป่ะเจเอ้ยไดฮาร์ดป่ะก่อน
มีมี ก็ไม่ได้หาแล้ว
โอ้ยเอ้ยกูฮิวเสร็จแล้วกูฮิวเสร็จแล้ว
ก่อน โอเคโอเค อุ้ยโทษโทษโทษ อันนี้เนี่ยเนี่ยถึงเรียกว่าปั่นช้าเจเนี่ย
เหตุเกิดจากไอ้ก๊อตล้มไวเกินไปเลยบัญชา
เดี๋ยวพี่ฮิวเจก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อแต่แต่เจมาฮิวพี่ก่อนได้ไหม กูเจ็บอยู่ อ้าว
กูจะใช้กระเป๋าฮิวมึงแต่อืม
กดผิดสินะ
มันไปฮิวเอง
โอ้ยเพื่อนลงมาตรงนี้ไอ้เฮียไอ้สัตว์เอ้ย
เจเราไปซ้ำกันไปเราเราเราเลย แล้วเราขวาบนนะ
อืม ขวาล่างไม่ต้องปั่น
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ทันละ
อือหือไอ้สัตว์
ผมไหวนะ
กูลาก่อย
พันมือใหญ่สอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ทันหรอก
เนิร์ด เนิร์ดกูไม่ไอ้นี่ว่ะเหี้ย ไม่ไงไม่รู้อ่ะ
วิ่งไม่มองเลยวะเฮียบิงมาไม่มองเลยวะ ไม่ชอบจังเลย
กูมองตลอดนะเหี้ยแต่แม่งไอ้นี่ว่ะไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ killer บิงไม่มองเลย
ขออย่าไอแรงรถก็พอไอสัตว์รถไอเหี้ย
เจอข้างในเสร็จปะ
แล้ว
มันต้องมันต้องซ้ำพี่ให้ตายอ่ะ
ชื่อคุณคุณจังวะ
กลับมากู
โอเคพี่ปั่นซ้ายบน
ไปเลย
เออ เออ killer ด่านนั้นเลยที่เจอเมื่อกี้เลยตอนเรา
อ๋อแก้แค้นเหรอ
เออ
แก้แค้นแล้วไงเฮียไล่กูเท่านั้นอ่ะ
ได้พวกกูแค่นั้นอ่ะ
เออ
killer ตัวเดิมไอ้นี่เลยคนเดิมเลย
บอกเขาไม่เล่นเซอร์ไหมเล่นกี่เล่นยากเล่นเซอร์ไหม
อืมเล่นได้ยากเล่นเซอร์ดีกว่า
อืม เล่นได้แค่นี้ เล่นเซอร์ดีกว่าครับพูดจริง
ไอ้เหี้ยเหมือน
ไม่ไหวหรอก
เหมือนซ้ำกูอ่ะ เหมือนจะเอาไอ้คนปั่นเครื่องรอบที่แล้วไอ้เหี้ย
มันเอากูไม่ได้ไงสองตัวเลยอ่ะ
เอาไม่ได้ไง
เออ
เลยมาเล่นกูไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่ากูพาเดินรอบ map อ่ะเหี้ย ถ้าจะเอาอ่ะ เจเจลงมาเล่นล่างได้ปะ
ไม่ไม่กูขึ้นบน
โอเคพี่เห็นละ
แม่งหันมาตีกูทันด้วยนะ
พี่ว่าพี่เนียนวะ
เพื่อนปั่นอยู่
พี่ว่าพี่เนียน
มิด
อืมเจ็ดสิบสองแล้วไม่โดนเหรอเฮ้ย อุ้ยเชี่ยละ
วิ่งเข้าวิ่งเข้าใส่มันทำไมก่อน
กูอยากรู้แกกลับตัวไม่ทัน กลับตัวไม่ทัน ไม่มีรู้เก่งแล้ว เพื่อนไม่ช่วยเลยเฮ้ย
เรียบร้อยเจอเพื่อน
สวยแล้วกูพลาดไอ้เหี้ย ดึงดึงดึงสวย วิ่ง เออ
เท่าไหร่แล้ว
ทันทันเก้าเก้าแล้วเก้าเก้า เจไม่ทัน
ตายอ่ะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวขึ้นมาเดียวรถ
มึงอย่าลืมว่ามัน
ตายยากได้พี่อ๊อฟ
มันกดไม่ทัน แต่ยากกูยังไม่มาเลย
เฮ้ยทำเป็นยักหน้านี่
มันเป็นแจ็คหน้า
มันน่าจะจำ
ได้ตั้งสี่เครื่อง
มันน่าจะจำชื่อได้
เครียดแค้นแต่เราอะ
ได้ตั้งสี่เครื่องยักหน้ายักหน้าอยู่อยู่ว้าย
ได
ถ้ามันไม่เจ้อกูอ่ะไอ้เหี้ยเครื่องปั่นเนี่ยเสร็จหมดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าให้เจอพวกกูสองคนก่อนนะ
ดันมาไล่กูก่อนไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย
สร้างห้องไหมครับสร้างห้องไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาตี้หลักเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตี้หลักมาก็ได้นะเอาเปล่า
คนไม่ครบคนไม่ครบ เดวิเซียนมา
เออมึงบอกเลยมึงไม่ได้ฟันอ่ะกูบอกเลย
แบบ กูจะแก้แค้นผู้เคียนี้ได้กดเติร์ดดักแม่ง
<laughs>
เนี่ยรุ่นอยู่เนี่ยพี่อ๊อฟ
อ๋อรุ่นมาใช่ไหม
บาร์บีคิว หรือหรือไม่บาร์บีคิวมันก็จำกูได้ว่ากูอยู่เนี่ย
อืม
อะไรทำอะไร
วายแขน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 
ไว้แคนไว้ไว้ไว้แคนไว้
แขนจะจัดเลยไอ้สัตว์ มันเหมือนรู้เลยนะว่ากูเป็นคนสายปั่นเครื่องไอ้สัตว์
รู้ดิมันดู
ก่อนเตรียมเลย
perk ไงมันดู perk เมื่อกี้ไง มันดู perk
ก็มาเปิดเรื่องกันหมดเลยอ่ะ
อืมมันดู perk ไง ดู perk ก็จำชื่อเอา
อืม
ดูนี่ครับเจเจใช่ไหมจบเกมมันจะมันจะมันจะบูลลี่เราเว้ย
โอ้ย อืม
เจเชื่อพี่ปะ
แล้วก็บูลลี่ตันตายเหรอ
เออ
บูลลี่มาเลย
ไม่ถ้าไม่ไล่ก๊อตอ่ะกูมีลีลีนไงถ้าไล่กูยาวก็คือจบแล้วอ่ะ แต่เมื่อกี้ใจร้อนเกินนะเว้ยบิงถึงไงก็เลยกด Die Hard ก่อน
อะไรคนที่อะไรใส่เนี่ย
เจ Die Hard ฟรีแล้ว
เด็กกระโปรงที่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันคงแบบเอ้ยฆ่าได้แล้วเว้ยขอขิงเลย
แค้นว่ะแค้นแค้น
มันก็อยากให้กูไอ้นี่ได้การ์ดไอ้เหี้ยแต่มันไม่ได้กูตั้งแต่แรกอ่ะ
อย่าให้กอจูเป็นนะ
ไม่ไม่จริงๆเกเราไม่ควรเอาเครื่องเฮียที่มันแบบไปโซนและโซนอีก
ไหนกูดูรอดูดิว่ามันจะพิมพ์อะไรป่ะ
<laughs>
ดูดิพิมพ์เลยวะ
ไม่พิมพ์กูจีจีก่อนนะ พิมพ์มาแล้วเลยครับ
อืม
พิมพ์มาครับอย่าโดนด่า
เออ
อย่าโดนขิงว่ะ
อย่าโดนขิงอ่ะอ้าวอ้าว
อ้าว
อ้า
อย่าโดนขิงว่ะ
ว
อันนี้อันนี้พิมพ์อะไรต่อ
พิมพ์มาดิ ไม่จูเหมือนตายแล้วเลยอ่ะ
ไม่จูเหมือน เออเออบอกดิอ่อนให้
ไอ้จิ้วเหมือนไตแล้วเลยอ่ะว้าว
ไล่ ไล่คนไหนก่อน
เออมึงมึงไล่คนไหนก่อน
ไล่ ไล่ปั่นกู
ไอ้เหี้ยมันไล่คนปั่นเครื่องก่อนไอ้เหี้ย
มึงไล่คนปั่นมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะเก็บให้หมดอ่ะ
เออ
ดูเพื่อนเพื่อนเราไม่กะกะไอ้สัส กลัวอะไรเหี้ยเกลียด
ได้ถูกตบเปล่าคน
ไล่ถูกคนเปล่า
อ๋อ
คีย์บอร์ดกูเหรอ